สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับ Anews Time วันพุธที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คลิปนี้เจอกันช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้า นาทีโดยประมาณนะครับ เมื่อวานนี้ไม่มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมจากที่แอดมินได้รายงานไปนะครับ ก็มีคำถามคอมเมนต์จากท่านผู้ชมบ้างบางรายนะครับ ที่เป็นคำถามเหมือนจะใหม่ๆ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพูดถึงด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับมาอัปเดต เป็นการเน้นย้ำถึงเรื่องของการติดตามข้อมูลข่าวสารภาครัฐนะครับ เมื่อวานซืน ถ้าท่านใดได้รับชมรายการสดของผมนะครับ ก็จะได้ยินที่ผมเน้นย้ำอยู่บ่อยครั้งมากในรายการสดประมาณ สอง ชั่วโมง ว่านะครับกำหนดการโอนเงิน ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ ใช้คำว่าโครงการแล้วกันนะ เพราะมันอาจจะเปลี่ยนชื่อ โครงการดิจิทัลวอลเล็ตเดิมเนี่ยที่จะโอนเงินช่วยเหลือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการนะครับ รายละ หนึ่งหมื่น บาท ก็คือมันมีการตีความ ผมใช้คำว่ามันมีการตีความหรือสื่อความหมายผิดนะครับ คือผมเนี่ยยังไม่ได้ยินจากปากของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโดยตรงนะครับ คือนายพิชัยชุณหวชิระ ท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ แล้วก็มีสื่อต่างๆเอาลงมาเขียนข่าว เอ่อ ซึ่ง ถ้าผมอ่านในหลายๆสื่อที่ผมอ่านเนี่ยนะครับ ข้อความ หรือว่าคำพูดของนาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย เรื่องกำหนดวันโอนนะครับ ท่านใช้คำว่า เอ่อ เบื้องต้นคาดว่านะครับ เบื้องต้นคาดว่าจะมีการโอนเงินเนี่ยช่วงหลังวันที่ ยี่สิบ ช่วงหลังวันที่ ยี่สิบ ซึ่งในรายการสดเมื่อวานซืนผมพูดประโยคนี้บ่อยมาก เพราะว่าท่านผู้ชมหลายท่านก็ไปฟัง ข่าวมาจากช่องทางอื่นๆบ้าง ไปอ่านข่าวมาจากช่องทางอื่นๆบ้าง มันก็เลยเกิดความสับสนนะครับ แม้กับคนที่บ้านผมเองก็ยังเชื่อมั่นว่าจะโอนวันที่ ยี่สิบ แต่ผมก็เน้นไปแล้วว่ามันอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ เพราะรัฐมนตรีคลังบอกว่าช่วงหลังวันที่ ยี่สิบ นะครับ แล้ววันนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วก็เป็นรองนายกเหมือนกันแหละ แต่ว่าคนละกระทรวง ก็ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อเหมือนกันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเรื่องของการโอนวันที่ ยี่สิบ ว่าจะโอนหรือไม่โอน วันที่ ยี่สิบ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟัง เอาประเด็นนี้ก่อน แล้วก็รวมถึง เอ่อ เรื่องของประกันสังคมนะครับ ที่ผมได้รายงานไปว่า เตรียมที่จะมีการร่างพรบตัวใหม่ขึ้นมาขยายอายุผู้ประกันตนจาก ห้าสิบห้า เป็น หกสิบห้า อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นข่าวออกมาจากปากของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ แต่ล่าสุดบอร์ดประกันสังคมนะครับออกมาชี้แจงแล้ว ถึงเรื่องนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่า พี่น้องผู้ประกันตนหลายท่านรวมถึงแอดมินด้วยนะครับน่าจะโล่งใจว่ามันไม่ได้เป็นไปดังที่ข่าวออกมาก่อนหน้านั้น เดี๋ยวจะเป็นประเด็นอะไรเดี๋ยวไปรับฟังกันนะครับรวมถึงวันนี้อ่ะเดี๋ยวแจ้งก่อนเลยนะครับวันนี้สิบ สิบเอ็ดกันยายนนะครับกำหนดการคือ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายน จะมีการโอนเงินพิเศษช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเป็นงวดสุดท้ายนะครับอย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อวันก่อนว่าบางท่านได้สามร้อยบางท่านได้สองร้อยบางท่านได้หนึ่งร้อยนะครับต้องไปดูช่วงอายุว่าเกิดวันเดือนปีไหนด้วยโดยเฉพาะท่านที่เพิ่งเกิดเดือนเอ่อกรกฎาสิงหาเนี่ยจะได้ไม่เต็มนะครับจะได้ไม่เต็มอันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับ แล้วก็ โอนวันนี้วันแรกของแม่ยายผมอายุเก้าสิบสามปีท่านได้ไปแล้วงวดสุดท้ายสามร้อยบาทก็ได้ค่านมค่าแพมเพิร์สไป นะครับแล้วก็เหลือวันโอนอีกสองวันนะครับสิบสอง สิบสามพ้นจากงวดนี้ไปขอให้ท่านผู้ชมรู้ว่าเงินพิเศษคนแก่หมดแล้วนะครับยังไม่มีโครงการใหม่อะไรออกมานอกจาก ดิจิทัลวอลเล็ตที่เรากำลังรอแถลงนโยบายแล้วก็เข้าที่ประชุมครม.อยู่ นะครับอันนี้เรื่องคนแก่จบไปนะ <coughs> ต่อไปครับ ไปว่ากันถึงเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยแล้วกัน <laughs> แอดมินขึ้นภาพขึ้นปกคลิปเอาไว้เลยบอกใจเย็นๆนะครับแจกเงินหนึ่งหมื่นบาทบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับคนพิการอาจจะไม่ใช่วันที่ยี่สิบกันยา ก็สืบเนื่องมาจากข่าวนะครับได้ตั้งแต่มาไล่มาตั้งแต่วันจันทร์เลยนะครับจันทร์อังคารจนถึงวันนี้ คือวันจันทร์เนี่ยสอง สองบุคคลสำคัญนะครับออกมาให้ข้อมูลกับสื่อก็คือท่านแรกนายภูมิธรรมเวชยชัยเวชยชัย เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อีกท่านหนึ่งเป็นแม่งานโดยตรงครับนายพิชัยชุนหวชิระเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หลังจากนั้นก็มีท่าน จุลพันธ์อมรวิวัฒน์และคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลที่เป็น ผู้ช่วยรัฐมนตรีทั้งสองท่าน นะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่าน ก็มีการสลับสับเปลี่ยนไปให้ข้อมูลกับสื่อสถานีโทรทัศน์บ้างนะครับมีการโทรโฟนอินเข้าไปบ้าง อะไรต่างๆนานาซึ่งข้อมูลตรงนี้ณปัจจุบันก็ต้องบอกว่ายังไม่มีความชัดเจนนะครับแม้ว่าสื่อจะไปถาม นายกอิงเองว่า จะโอนที่ยี่สิบไหมก็ยังไม่มีคำตอบจากปากของนายกว่าจะโอนวันที่ยี่สิบนะครับซึ่งมันก็ย้อนกลับไปเมื่อวานสื่อที่ผมจัดรายการสดเมื่อมีท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปว่าโอนยี่สิบแน่โอนแน่โอนแน่โอนแน่ ผมก็อยากจะเบรกความคิด คือแอดมินเนี่ยอยากจะให้ได้เร็วๆครับ เข้าครม.วันที่ สิบเจ็ด เช้ามาวันที่ สิบแปด โอนเลยยิ่งดี แต่ด้วยความเป็นจริงเนี่ยมันก็ยาก นะครับ แม้กระนั้นว่าจะขยับจากมติครม.วันที่ สิบเจ็ด ขยับมาเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบ แล้วโอนเนี่ย มันก็ยังดูว่า มีโอกาสที่จะเป็นไปเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อไปย้อนดูคำสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านก็ท่านก็เน้นย้ำอยู่แล้วว่ารายละเอียดที่เปิดเผยออกมาไม่ว่าจากปากท่านหรือจากใครก็ตามเนี่ยให้รอนะครับให้รอ ให้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสียก่อน ซึ่งก็พรุ่งนี้แหละครับที่สิบสอง สิบสามเนี่ย นะสิบสอง สิบสามเนี่ยจะมีการแถลงนโยบายฝ่ายโค้งฝ่ายค้านสวงสวอะไรก็คงจะมีการซักถามกันนะครับถึงเรื่องรายละเอียด ซึ่งนายกบอกว่าจะเป็นคนแถลงนโยบายเองในภาพรวมกว้างๆส่วนรายละเอียดจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง มาชี้แจงรายละเอียดให้กับที่ประชุมรัฐสภารวมถึงพี่น้องประชาชนได้รับทราบ เพราะจะได้ลงลึกในรายละเอียดของขั้นตอน ที่มาที่ไปนะครับ กระบวนการ แจกเงินอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งผมมองว่าเราอาจจะไม่ต้องรอถึงวันที่ สิบเจ็ด ก็ได้นะครับ อย่างน้อยที่สุด สิบสอง สิบสาม พฤหัสบดีและศุกร์เนี่ย มันเป็นการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งมันก็ถือว่า เป็นทางการแบบไกลๆอยู่แล้ว หรือจะเรียกว่าเป็นทางการเลยก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าตามขั้นตอนกระบวนการของกฎหมายเนี่ยนะครับ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับงบประมาณเนี่ย มันจะต้องถูกนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งเขาก็กำหนดออกมาแล้วประกาศออกมาแล้วว่าเดี๋ยววันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ อันนี้ผมแปลกใจตรงอย่างหนึ่งคือทำไมรัฐบาลไม่ประกาศประชุมครม.วันจันทร์ที่ สิบหก กันยายนไปเลย หรือกลัวมันจะชนกับวันหวยออกหรือยังไง <laughs> คือถ้าอยากจะช่วยพี่น้องประชาชนได้เร็วอะนะครับ อยากจะให้แบบ ประชุมครม.ในวันจันทร์เลย เฉพาะสัปดาห์สัปดาห์นี้สัปดาห์เดียว สิบหก กันยายนประชุมเลย นะครับ แล้วเดี๋ยวสิบ มันก็จะได้มีเวลาในเรื่องของการเตรียมการ ซึ่งพี่น้องประชาชนที่รออยู่ก็อาจจะ เออ อาจจะได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบ กันยายนจริงๆก็ได้นะครับ เพิ่งพอผมพูดมาถึงตรงนี้นะครับ เมื่อเลิกงานมาเนี่ย เอาถังน้ำไปกรอกน้ำดื่มมาเนี่ย ก็ไปเจอพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาทราบว่าผมทำทำข่าวทำคลิปข่าวอยู่ ก็มาพูดคุยถึงเรื่องนี้นะครับ ผมก็เบรกเหมือนกัน บอกใจเย็นๆนะครับ หนึ่ง ทางรัฐบาลยังไม่ได้แถลงนโยบายเลย สอง ยังไม่ได้เข้าครม.เลย ยังไม่ได้มีมติอะไรที่เป็นทางการ ซึ่งมันอาจจะพลิกได้ ท่านผู้ชมก็เห็นเห็นอยู่นะ มันที่ผ่านมาคือมันพลิกไม่รู้กี่ตลบแล้ว นะครับ อันนี้คือเรื่องของวันโอนนะ เรื่องของวันโอนผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยรอให้แบบใจเย็นๆ แล้วก็รอให้มันชัดเจนก่อน ให้ทางรัฐบาลก็ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนแน่นอนครับ พรุ่งนี้หรือนี้เรารู้แน่นอน สิบสอง สิบสาม เนี่ยรู้แน่นอนนะ พฤหัสศุกร์ หรือจะเอาชัวร์ๆ เมคชัวร์เลย เอาได้แน่วันที่เท่าไหร่ แล้วรวมถึงกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ กลุ่มที่ลงทะเบียน เอ่อ ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนอ่ะกลุ่มประชาชนทั่วไปอ่ะ ก็จะได้รู้ด้วยว่าจะแห้งครึ่งสดครึ่ง หรือจะอะไรยังไงต่อมันจะได้รู้กันนะครับคือวันที่สิบเจ็ดเนี่ยคือจะต้องรู้ชัดเจนทั้งหมดวันที่สิบสอง สิบสามอาจจะรู้เรื่องของวันโอน นะครับวันโอนของกลุ่มแรกอ่ะกลุ่มเฟสแรกคือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับคนพิการว่าจะได้เงินสด หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยวันที่เท่าไหร่ นะครับผมเชื่อว่าวันศุกร์นี้จะรู้อ่ะเพราะนั้นเรื่องนี้ ก็น่าจะเข้าใจตรงกันนะอย่างที่แอดมินบอกว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้ห้ามหรือว่าไม่ได้อยากจะให้แจกเร็วๆแต่ผมอยากให้ทุกอย่างมันเป็นทางการก่อนแม้ว่าสื่อใหญ่ๆบางช่องนะครับจะออกมายืนยันกระต่ายขาเดียวว่าแจกวันที่ยี่สิบแน่นอน คือก็อย่างที่บอกครับคือถ้ามันแจกได้มันก็ดีแต่ถ้ามันแจกไม่ได้ล่ะ ประชาชนจะไปด่ารัฐบาลหรือจะด่าใครหรือจะไปด่าสื่อที่รายงาน นะครับในเมื่อรัฐมนตรีคลังก็บอกอยู่แล้วว่าน่าจะเป็นช่วงหลังวันที่ยี่สิบคำว่าหลังวันที่ยี่สิบเนี่ยเอากันตามตัวภาษาไทยนะครับคำว่าช่วงหลังวันที่ยี่สิบมันก็ควรจะเป็นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไป ถูกไหมครับอ่าอ่ะพักเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ตอ่ะยังไม่พักแถมให้เองหน่อยใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับที่ไม่ใช่ เอ่อที่ไม่ใช่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนไม่ใช่ผู้พิการนะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนแต่ว่าท่านมีมือถือสมาร์ทโฟนอยากจะลงทะเบียนก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับแล้วก็สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนั้นได้อยู่ซึ่งตอนนี้หลายท่านบอกว่าเข้าไปแล้วข้อมูลหายนู่นนี่นั่นส่วนตัวของแอดมินยังไม่หายนะครับยังเหมือนเดิมยังปกติยังสามเขียวแล้วก็ขึ้นบอกว่ารอเอ่อประมวลผลคัดกรองตรวจสอบผลนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกันยายนเป็นต้นไป นะครับอันนี้ของแอดมินยังเหมือนเดิมแต่ของบางท่านบางท่านนะครับเพราะนั้นผมก็แนะนำให้ว่าเออลองอัปเดต ลองกดเข้าไปที่ Play Store App Store ลองไปอัปเดตแอปดูก่อนนะครับหรือไม่ก็ถ้าสุดท้ายท้ายสุดแล้วอาจจะต้องลองลบแอปแล้วติดตั้งใหม่ดูนะครับแต่ที่สำคัญเน้นย้ำนะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดที่ท่านใช้ลงแล้ว กรุณาใช้เบอร์นั้นนะครับไม่งั้นปัญหาเกิดแล้วแอดมินนี่ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาแนะนำนะ จริงอยู่ครับโทรศัพท์บางเครื่องนะครับมันสามารถรับรองรับได้สองซิม สามารถใส่ซิมมือถือเข้าไปได้สองซิมสองเบอร์ แต่เวลาลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยท่านต้องใช้ได้เบอร์เดียวเบอร์ใดเบอร์หนึ่ง เท่านั้นจะสลับไปสลับมาตามอำเภอใจไม่ได้ยกเว้นว่าอีกเบอร์นี้ของภรรยาอีกเบอร์นี้ของสามีอ่ะนั้น ก็ค่อยว่ากัน นะครับอ่านี่แจ้งให้ทราบส่วนกลุ่มที่ ไม่มีมือถือสมาร์ทโฟนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ที่ไม่มีมือถือสมาร์ทโฟนกลุ่มเปราะบางท่านอื่นๆนะครับอายุสิบหกปีขึ้นไป แล้วต้องการลงทะเบียนร่วมโครงการนี้เพื่อรับสิทธิ์ก็รอลงทะเบียนตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนเป็นต้นไปจนถึงสิบห้าตุลาคมหกเจ็ดนะครับส่วนจุดรับลงทะเบียนหลักๆก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ไปบริการถึงที่บ้านที่พักนะครับแล้วก็จุดรับลงทะเบียนของหน่วยงานราชการต่างๆรวมถึงธนาคารของรัฐด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะแจ้งให้ทราบจบเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับที่ข่าวแอดมินเตรียมมาให้ก็คือเรื่องของ เอ่อ บอร์ดประกันสังคมนะครับออกมาชี้แจงข่าวหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับท่านได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงเรื่องของการ จะขยายอายุผู้ประกันตน เพื่อรับเงินชราภาพคือข่าวในเขียนออกมาอีท่าไหนไม่ทราบเลยแอดมินก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไปฟังจากปากของรัฐมนตรีแรงงานด้วยตนเองแต่ว่าพอสื่อใหญ่สื่อน้อยเขียนกันมารายงานกันมาเนี่ย ดูท่าเห็นท่าไม่ดี นะครับเห็นท่าไม่ดีแต่ล่าสุดสุดท้ายเลยนะครับบอร์ดของสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวว่า ข่าวที่ออกมานั้นเนี่ยนะครับไม่ตรงกับความเป็นจริงทั้งหมดนะครับซึ่งวัตถุประสงค์ของประกันสังคมเนี่ยไม่ได้มีการ ขยายอายุ การรับ บำนาญชราภาพ ก็คือตอนนี้ประกันสังคมกำหนดไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่แรกเลยคือ อายุห้าสิบห้าปี อายุห้าสิบห้าปีถ้าสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนอันนี้ท่านสามารถไป ดำเนินการ แจ้งขอรับเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนได้ นะครับสำหรับท่านใดที่ เป็นผู้ประกันตนอาจจะลาออกจากความเป็นผู้ประกันตนก่อนอายุห้าสิบห้า นะครับพออายุห้าสิบสี่ก็ไปทำเรื่องไปยื่นเรื่องแล้วห้าสิบห้าไป ก็รับตามเงินสมทบที่เราส่งเอาไว้จะเป็นบำเหน็จบำนาญก็ว่ากันไปเพราะตอนนี้มาตรการสามขอขอคืนขอเลือกขอกู้เนี่ยมันยังไม่ผ่าน มันยังไม่เป็นกฎหมายอะนะครับมันก็เอามาใช้ไม่ได้เพราะนั้นก็ใช้กฎหมายเดิมระเบียบเดิมก็คือ ถ้าส่งเกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดหรืออ่ะไม่ใช่ส่งหนึ่งร้อยแปดสิบงวดขึ้นไปก็รับเป็นบำนาญส่งต่ำกว่านั้นก็รับเป็นบำเหน็จเป็นเงินก้อนอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง เรื่องของอายุห้าสิบห้าปีเนี่ยบอร์ดประกันสังคมบอกว่าไม่ได้คิดจะเปลี่ยน แล้วที่ทางรัฐมนตรีแรงงานให้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ย มันก็เป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับจริงๆไม่ได้มีการ เอ่อไม่ได้มีใครคิดจะขยายอายุของการรับ บำเหน็จบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนเลย แต่ที่เขาจะขยายเนี่ยคือขยายอายุของการสมัครเป็นผู้ประกันตน นะครับขยายขยายอายุของการเป็นผู้สมัครเป็นผู้ประกันตนคือบางท่านบอกว่าโอ้ยทำงานไม่ไหวหรอกอายุห้าสิบก็จะแย่แล้วห้าสิบห้าก็ไปต่อไม่ไหวแล้วแต่สำหรับบางท่านที่สุขภาพยังแข็งแรงนะครับสุขภาพยังแข็งแรงเนี่ย ตอนนี้กฎหมายคือสามารถต่อได้ถึงอายุหกสิบ ใช่ไหมครับถ้าอายุห้าสิบห้ายังทำงานไหวห้าสิบหกทำงานไหวห้าสิบเจ็ดทำงานไหวห้าสิบแปดทำงานไหวจนถึงหกสิบเนี่ยยังทำงานไหวเนี่ย ยังสามารถเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสามสามเก้าได้ แต่ร่างพรบใหม่ที่ทางประกันสังคมเขาคิดกันเนี่ยคือเขาจะขยายไปเป็นหกสิบห้า ใช่ไหมครับผู้ประกันตนมาตราสามสามสามเก้า ทางประกันสังคมเนี่ยเตรียมที่จะขยาย การสิ้นสุดของความเป็นผู้ประกันตนเนี่ยขยับจากหกสิบปีเป็นหกสิบห้าปี สำหรับคนที่สุขภาพไหว ทีแรกแอดมินก็เข้าใจแบบนี้แหละ แต่สื่อโอ้โห เนี่ยสื่อใหญ่ๆทางทีวีนี่แหละตัวดีนะตีข่าวออกมาเราก็อ่านบางทีเราก็ทำงานประจำไปด้วยนะมานั่งอ่านอะไรวันนี้อย่างหนึ่งพรุ่งนี้อย่างหนึ่งอ้าวล่าสุดก็ชัดเจนจากบอร์ดสำนักงานประกันสังคมออกมาชี้แจงด้วยตนเองนะครับถึงเรื่องดังกล่าวว่าไออายุที่จะขยายเนี่ยไม่ใช่อายุของการรับเบี้ยชราภาพแต่มันเป็นการขยายอายุของผู้ประกันตนคือใครที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสาม สามเก้าเนี่ยสามารถทำงานได้จนถึงอายุห้าสิบห้าพูดถึง อ่าพูดให้เข้าใจง่ายคือ คนอยากจะเป็นลูกจ้างอ่ะร่างกายยังดีอ่ะยังรับจ้างได้อยู่ยังรับใช้บริษัทเอกชนได้อยู่หรือรับราชการได้อยู่เนี่ยขยายจากอายุ เอ่อหกสิบเนี่ยไปเป็นหกสิบห้าไปเกษียณหกสิบห้าอ่าใช้คำว่าเกษียณแล้วกันนะไปเกษียณหกสิบห้า อ่าก็จะได้มีการสะสม เอ่อกองทุนประกันสังคมของตัวเองเพิ่มไปอีกถ้าทำไหวแต่ถ้าทำไม่ไหวเราก็ลาออกได้ครับลาออกก็ไปทำเรื่องขอขอรับ เงินจากกองทุนของเราคืนก็แค่นั้นเอง นะครับอันนี้ชัดเจนนะเรื่องของสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานอันนี้บอร์ดเขาออกมาชี้แจงแล้วนะครับส่วนตัวกฎหมายออกบังคับเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องติดตามกันไปละมันไม่ใช่เร็วๆนี้แน่อย่างเร็วก็ปีหน้านะครับอย่างช้าก็ไม่รู้ปีไหนเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเรากำลังรอลุ้นกันอยู่ก็คือเรื่องของมาตรการสามขออันนี้ก็ได้ติดตามทวงถามไปแล้วมันก็เห็นว่าค้างเติ่งอยู่ใน สำนักเลขาธิการรัฐมนตรีเตรียมที่จะเสนอ สภาพอสภาเสร็จก็ต้องเข้าครม.อะไรบอกไม่ใช่สิเตรียมที่จะเสนอครม.นะครับพอครม.พิจารณา มีมติเห็นชอบแล้วก็เสนอเข้าที่ประชุมสภาเพื่อลงมติรองรับให้เป็นกฎหมายต่อไปนะครับ อ่ะทิ้งท้ายนิดนึงจากคำถามคอมเมนต์ของท่านผู้ชมนะครับสุดท้ายแล้วมีคำถามเข้ามาว่า ถามแทนผู้สูงอายุนะครับบอกว่ากลุ่มเปราะบางที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้เงินด้วยพร้อมกันไหมกันยานี้นะครับก็หมายถึงว่าผู้สูงอายุอ่ะคนแก่อายุหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบแต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนผ่านบัตรประชาชนเนี่ย จะได้ รับสิทธิ์ เงิน หนึ่งหมื่น พร้อมกับกลุ่มบัตรสวัสดิการกับกลุ่มคนพิการไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับท่านต้องลงท่านจะต้องลงทะเบียนตั้งแต่วันที่สิบหกกันยาเป็นต้นไปถึงสิบห้าตุลาส่วนจะได้เงินเมื่อไหร่ก็ยังตอบไม่ได้อย่างเร็วตุลาอย่างช้าก็อาจจะพฤศจิกาธันวา นะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแล้วเนี่ยท่านจะถูกตัดสิทธิ์หรือเปล่าวันที่หนึ่งตุลาคมสิทธิ์ซื้อของสามร้อยบาทจะยังอยู่ไหมค่าโดยสารอยู่ไหมค่าแก๊สอยู่ไหม ทั้งหมดยังอยู่นะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายเผ่าภูมิโรจนสกุลท่านออกมายืนยันแล้วว่ามันคนละส่วนมันเป็นการช่วยเหลือกันคนละรูปแบบคนละส่วนคนละคนละเรื่องเลยวัตถุประสงค์ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสวัสดิการ แห่งรัฐก็ได้รับปกติไปนะครับส่วนไอ้เงินหมื่นเป็นโครงการเฉพาะกิจกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่เขาอันนี้ก็รับไปต่างคนต่างส่วนเพราะนั้น สองคำถามนี้หยิบยกมาตอบในช่วงท้ายคลิปนี้นะครับอ่ะก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสนับสนุนได้หลากหลายช่องทางครับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นั่นคือการสนับสนุนที่ง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองอะไรแต่ถ้าเกิดว่ารักแอดมินมากนะครับเห็นว่าข่าวสารข้อมูลแอดมินรายงานตรงไปตรงมาชอบชื่นชอบก็จะสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะครับมีปุ่มคำว่าสมัครอยู่ใกล้ๆกับคำว่ากดติดตามหรือแม้กระทั่งการส่ง donate นะครับเป็นการส่งให้แอดมินโดยตรงไม่ต้องผ่านระบบ YouTube ก็มีตรงที่ Super Thanks นะครับหรือมีคำว่าขอบคุณและมีสัญลักษณ์ ยู เอส ดอลลาร์อยู่ในรายการสดนะครับก็มีบางท่านก็ส่งเงินสนับสนุนเข้ามาแล้วเป็น Super Chat Super Sticker นะครับอ่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นอะไรที่มันจะลำบากท่านผู้ชมไม่ต้องทำครับง่ายสุดคือกดไลค์กดแชร์และกดติดตามโชคดีมีความสุขทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่กับ Anews Time สวัสดีครับ